วินซื้อมาเท่าไหร่
17,000
17,000ยี่ห้อ
ADM
ยังไม่เคยใช้เลย
ยังไม่เคยประเดิมครั้งแรก ประเดิมครั้งแรก
โอ้ยมาเดินกันเลย300 ยอด เอาแล้ว บัตรเดิมแล้วโอ้โหย เฮ้ย โอ้ยของใหม่แม่งลื่นปื้ดเลยว่ะ
ติดมาจะปีแล้ว17,000ยังไม่เคยใช้สักทีเลย
เอ้ย
วันนี้ถือว่าเป็นการ
ADM ตะเกียบแดง
โอ้ย
ถื อว่าเป็นการเปิดซิงของพี่เขานะ
โอ้
อาจจะสากๆหน่อยเพราะพี่ก็โดนนวลทราย
ยสุดยอด โอ้ยโอ้ยเชือกด้วย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ โอ้เดี๋ยวพี่
เชือกด้วยไม่ใช่สลิง
โอ้โหลื่นปลื้ดลื่นปลื้ด
โอ้โห ไม่ได้เลย
นี่พี่ส่องไฟนู่นก่อนพี่
หาที่ติดไม่เจอเลย
เอาเลย
ต้องหูนู้นหูนี้มันเชื่อมติด
หูดีหูดี หูหมี หูไหนครับ
อย่าไปเกี่ยวหูหม้อน้ำนะพี่
โอ้ยสุดยอดด้วยนี่รีโมท
กับพี่ครั้งแรกนะ
นี่ <laughs> ไม่ได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
พี่ปิดไฟหน้าก่อนก็ได้ไหม
ไฟมันโหลดเลย เอา ดึง มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ วันนี้บิ๊กเอ็มเจอกับไทเกอร์นะครับใครจะขึ้นใครจะลงนะครับวันนี้นะครับ
โอ้ยบิ๊กเอ็ม
วันนี้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
<laughs> เป็นไงครับพี่ เป็นไงครับ
ถือว่าเป็นไวอาก้านะครับวันนี้ขึ้นแล้วครับวันนี้เราไม่ได้มีไวอาก้านะครับ เราขึ้นด้วยใจตามธรรมชาตินะครับ ไวเรายังได้นะครับ นี่ดูครับพี่ นี่ครับ
โอ้มองไม่เห็นมืด
ถือว่าเป็นบิ๊กเอ็มนะครับนี่
ไม่ต้องเร่งครับพี่ไป
นะฮะ ดูนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดถึงสายสลึงของพี่เขาอ้ย่าดึงแล้ววันนี้เส้นสองสลึงพี่เขาวันนี้ได้ทำงานแล้วนะครับ
โอ
ติดมาปีกว่าเลยครับ
พอแล้วพอแล้ว
อ้าวพอแล้ว
พอแล้ว
ดึงวิ่งไปหน่อยครับดึงวิ่งหน่อย
ดึงวินหน่อยพอ
พอ
ดึง วินครับวินไป
ได้แล้วพอกดกายกดทิ้งเลยพี่ โอ้โห
โอ้โห
ดูแล้ว พี่ก็เล่นกันคลัดไม่พี่ก็เหลียนคลัดไม่แล้วนะครับวันนี้
คนช่วย
ถือว่าเส้นสองสลึงพี่ก็ได้ทำงานเต็มที่แล้ววันนี้ เลียยันคลัดไม่แล้ววันนี้ถือว่าพี่ก็ลูกลิ้นดีมากครับลูกเล่นดีมากเลียคลัดไม่ไปแล้วครับพี่
จริงครับ จริงครับพี่
สุดยอดถือว่างานนี้ประสบความสำเร็จ
พี่นี่สุดยอดจริง
จริงครับพี่
ผมว่าพี่นี่แหละสุดยอด
พี่ พี่ดูนี่ พี่ เดี๋ยวเราต้องกู้คันนี้ต่อนะคลัตช์ไหม้ไปแล้วพี่ นะพี่ก็ช่วยแล้วพี่ก็ต้องใช้ลิ้นด้วยพี่ เลียคลัตช์ไหม้ไปแล้วพี่ ปลดล็อกก่อนปลดล็อกก่อนไหม
อ่ะ โอ
วันนี้เป็นการครั้งแรกพี่
้ยดี
พี่ทำไม่ดีพี่ขายผม 10,000พี่
เอ้ ย โอ้โห สุดยอด
ไวยัง ไวมาก นี่จะเร็วหน่อย ค่อยๆพี่เดี๋ยวมือไหม้พี่
<laughs>
เดี๋ยวเชือกกินมือไหม้พี่
โอ้ยแน่นอน
มีพัดลมระบายความร้อนไหมวินนะ
<laughs>
อินเตอร์น้ำเหรอพี่วินอันนี้เลย นี่ ไว แต่พี่ตูนไม่ได้เป็นคุณได้นะพี่ เขาเป็นตัวแทนขายอยู่พี่
โอ้โห
เนี่ยที่ไปจอดริมทะเลรอโอกาสนี้อย่างเดียวนะครับ
<laughs>
รอโอกาสที่เราจะใช้วินครั้งหนึ่งในชีวิตกับวินครับ
ครั้งเดียวในชีวิตเลยเหรอ
วันนี้เราได้ใช้แล้วครับวันนี้เราตามยูทูบเบอร์ของแล้วก็ปีก
<laughs>
STYLE HUAHIN นะครับ วันนี้เราได้ใช้ตามคำขอนะ
โอ้ยปิดด้วยโอ้ย
ปิดนี่
Cable tie cable tie
cable tie รู้จักไหม cable tie
<laughs>
ตอกฝรั่ง
เดี๋ยวออกเสียงเองนะครับ
cable tie
<laughs> โอ้ยแน่นอน ไอ้ไม่รู้
นี่ผมออกแต่เสียงเดียวคนออกแรงอยู่นู้นพี่ เพราะผมต้องขอบคุณวัยรุ่น300 ยอดคราวที่แล้วลากผมมาจากตรงนู้น วันนี้ผมมาทดแทนบุญคุณแผ่นดิน300 ยอดครับ แต่ไม่ใช่รถผมนะครับ
<laughs>
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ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 
เดี๋ยว อาทิตย์หน้าใช้ได้อีกพี่
<laughs>
เพราะพวกผมจะมาทุกอาทิตย์เลยพี่ เพราะอาทิตย์หน้าผมจะมาติดกันเองพี่
ติดต่อร้านสเต็ก
เออ
100 คิวครับ
นี่
โอ้ย
วันนี้ร้านเราเก็บหมดแล้วยังขายไม่ได้กระทะเลย นี่เป็นไง รถเขาแรง
เออสุดยอด
เป็นไง
เรียบร้อย
ขอบคุณมาก
ตามธรรมเนียมไหม ขอสามคำหน่อยครับพี่
แป้ง
มาเยี่ยมเยียน
<laughs>
แต่ถ้าผมอะ
พี่ยัดพี่ยัด
ครับ
ขอสามคำหน่อย
นึกก่อนอะไรนะ
อ่ะพี่กุ้ง
อร่อย
อร่อยมาก
เอ้ย
บอกสเต็ก100 คิวพี่
เต็กไว้ เต็กไว้เชียว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีไหมเนี่ย
อันนี้ขอสามคำใช่ไหม
อ่า
มาทำไม
โอ้ โอเคโอเค
ยิง diff lock นะยิง air lock นะ
โอเคขอบคุณครับ ขับรถดีพี่